ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผม นะครับวันหยุด เดี๋ยวเรามา แบ่งปันไม้นะครับผมไม้แบบ ราคาแบบ เซลล์ให้นะครับผมเป็นไม้เทพ สัก แบ่งให้สัก 4-5 กระถางเนาะ5 ถาดนะครับผม นะครับ เป็นไม้แรร์ไอเทม ปีนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็แบ่งปันให้เป็นบางส่วนนะวันนี้สวนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ผมจะ อธิบายให้นิดนึงนะครับผมนะครับ ต้นนี้ผมได้มานะท่านผู้ชม เป็นณเมืองนนท์นะครับผมเป็นณเมืองนนท์แผงที่ผมเห็นว่า สวยเอามากๆครับผมนะครับ ที่แรกผมเห็นผมยังตกใจเลยว่าคือผมเอฟมานะฮะจากสวน บ้านของสวน ที่เมืองนนท์นะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้จะเหลือแต่ใบใหม่ท่านผู้ชมครับ นะฮะจะเหลือแต่ใบใหม่เขานะครับอันนี้หลอดใหม่ก็ยังไม่กลางนะครับผมเห็นว่าเขาสวยมากเขาแบบ คล้ายมณีล้อมเพชรแผงเอาเหลือเกินนะครับ สะดือเขาจะหูเขาจะห่างนะฮะณเมืองนนท์ นะครับแต่ก็ต้องเชื่อเจ้าของสวนนะครับว่าคือณเมืองนนท์นะครับ ก็ยังไงอะครับผมเห็นว่าเป็นตัวแผงที่มีความสวยงาม มีความแข็งแรงนะครับผมแต่3ใบนี้เป็นหลอดใหม่เป็นใบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับอันเก่าผม อันนั้นไปนะครับตัดไปให้เหลือแต่ใบใหม่นะครับ แต่ผมได้ มาถึงผมก็ได้ทำการ แคะเขี้ยวได้ 7 เขี้ยวเองครับผมนะครับเพราะไม้เขายัง ไม่แก่นะฮะยังไม่แก่มากแต่พ่อค้าอยากจะ รีบร้อนทำนะ การทำ พาณิชย์ของ แต่ละสวนนะฮะของผมสวนยังไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับผมยังทุนน้อยนะครับ ก็เลยจะรีบหน่อยนะฮะแต่ถ้าไม่รีบคงจะได้เยอะนะครับเยอะเกิน7เขี้ยวนะครับต้นนี้ นะครับ สวยนะครับทุกคนผมว่าสวยนะครับแล้ววันนี้เขี้ยวของต้นนี้นะท่านผู้ชม วันนี้ผมแบ่งปันจาก7เขี้ยวนะ แบ่งปันให้3เขี้ยวนะท่านผู้ชมครับ ครับ อันนี้1ใบนะท่านผู้ชม ครับอันนี้หลอดมาแล้วครับผม ครับ มีอยู่3กระถางนะครับ เป็นลูกของต้นนี้นะท่านผู้ชม จะว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเป็นชิ้นที่แคะเขี้ยวออกมานะครับ กระถางนี้แบ่งปันให้นะครับผมนะครับ ผมแบ่งปันให้ กระถางละ 1,900 บาทครับผมนะครับเป็นน้ำเมืองนนท์นะครับผม ครับ แต่ผมว่าน้ำเมืองนนท์ต้นนี้ ไม่ค่อยอันนั้นนะครับผม คือ หูเขาจะห่าง แล้วเขาจะแผงสวยจะมีแต่ความเนื้อทองปนชมพูซะมาก นะครับผม ท่านผู้ชมกระถางละ 1,900 นะครับผม นะฮะ ไม่เอาดีกว่านะครับผมให้ 1,700 พอครับผมนะครับ กระถางละ 1,700 นะครับผมนะครับผมขออนุญาตคืนทุนพ่อค้าตัวเล็กๆหน่อยนะครับผมนะฮะอันนี้ ครับอันนี้ขอ 1,900 นะท่านผู้ชม หลอดมานี่ก็ สุดปังครับผมนะครับขอ 1,900 ครับผมสองกระถางนี้ผมให้ กระถางละ 1,700 นะครับผมครับเป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะครับผม ครับ คือใครต้องการที่แบบ จะเลี้ยงเขานะฮะแล้ว อยากเห็นแม่พันธุ์นะฮะอันนี้โอเคได้เห็นกันนะครับผมเพราะว่าเขายังอยู่ผมยังไม่ได้ทำการปล่อยนะครับผม แต่มณีล้อมเพชรแผงนะครับวันนี้มา2ต้นท่านผู้ชม นะฮะ มณีล้อมเพชรแผงผมมา2ต้นนะท่านผู้ชม ครับอันนี้มณีล้อมเพชรนะครับ ครับตะหูก็ห่างเหมือนกันนะครับแต่มณีล้อมเพชร ต้นแม่ของเขานะครับผม น้องตีเอาไปโชว์งานประกวดนะครับผมน้องตี เอาไปโชว์งานประกวดนะครับผม ยังไม่ได้กลับมานะครับเป็นอาทิตย์นะครับนะฮะเพราะแม่เขาก็ได้จะ ก็ตอนนี้เห็นน้องตีบอกว่ามีคนขอรับไปแล้วนะครับ นะ ขอรับไปแล้วในราคา 7,500 นะครับผมเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะครับ อ้าว นะครับเขาได้ถูกภาคแม่ไปจากเขาแล้วเดี๋ยวให้เขาไปตามหานะครับ ไปตามหาแม่เขานะครับผมมณีล้อมเพชรแผง2ต้นนี้ท่านผู้ชม นะครับผม ปล่อยให้อยู่ที่ กระถางละ 2,500 บาทเท่านั้นครับผมนะครับมณีล้อมเพชรตอนนี้ ขึ้นดาวอังคารแล้วนะครับผม นะครับ แล้วหาแผง แบบเปิดหน้าไม้อย่างนี้หายากนะ ผมเปิด ให้อยู่ที่ 2,500 บาทครับผมนะครับมณีล้อมเพชรแผง2ต้นนี้นะครับ ต่อมาเป็นซับพูนผลท่านผู้ชมครับ ซับพูนผลกระถางนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอ present นิดนึงนะครับ ผมก็เพิ่งจะเห็นเขานะฮะ ซับพูนผลนะครับกระถางนี้ท่านผู้ชมครับ ครับ สวยงามเอามากๆครับผม นะครับ ไม่มีหลุดป้ายสักใบแต่เจ้าคุณครับผมนะครับ ชิ้นผ่าชิ้นนี้น่าจะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ถึงก็มีหน่อออกมาท่านผู้ชมยืนยันว่าเป็นหน่อครับ <laughs> ไม่ใช่ใบเบี้ยเขา นะครับแล้วเจ้าคุณติดป้ายแบบอมเหลืองนะครับอมเหลืองติดขาวๆออกมานะครับ ท่านผู้ชมครับผมเคยเปิดต้นนี้อยู่ที่ 3,900 นะครับผม นะฮะอยู่ที่ 3,900 บาทนะ ทรัพย์พูนผลต้นนี้นะครับ วันนี้ก็ยังยืนยันอยู่ที่ 3,900 นะครับแต่มีเซอร์ไพรส์ให้ท่านผู้ชมนะครับว่า สุดคุ้มสุดปังนะครับผมทรัพย์พูนผลกระถางนี้ท่านผู้ชม นะฮะ ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับว่าจะไปแยกตอนไหนท่านผู้ชมรับไปนะทรัพย์พูนผลกระถางนี้นะครับให้ราคาเดิมท่านผู้ชม 3,900 บาทนะครับ กระถางนี้ก็เช่นกันครับผมเป็นมีดเดียวกันนะครับผมนะฮะ แต่พวกต้นลุ้นนะครับ ต้นลุ้นหมายความว่าป้ายนิดป้ายหน่อยนะครับป้ายไม่ได้โหดขนาดนี้ ไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม นะครับ อ่ะกระถางนี้ผมให้อยู่ที่ ทรัพย์พูนผลนะครับผม วันนี้จะลงกระถางนี้ให้นะ 3,800 บาทครับผม 3,800 บาทนะครับผมจาก 3,900 นะฮะ ต่อมาเป็นรัตนรุ่งโรจน์ครับผมรัตนรุ่งโรจน์ท่านผู้ชมนะครับ รัตนรุ่งโรจน์เดี๋ยวมือผมสั่นท่านผู้ชมยังไม่ได้รับทานอาหารนะฮะ รัตนรุ่งโรจน์ใบใหม่ออกมานี่แบบเทพจัดนะครับ ครับ สองใบที่ผ่านมายัง เป็นด่างป้ายแบบเสถียรเสถียรแต่นี้ถือว่าเชื้อ อย่างแรงนะครับผม ต้นนี้เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์รัตนรุ่งโรจน์นะครับท่านผู้ชม วันนี้เปิดให้อยู่ในราคา 3,900 บาทครับผม 3,900 บาท ครับไม่ขายนะวันนี้ขาย เพียง 3,700 นะครับผมได้กำไรร้อยครึ่งร้อยเอาแบ่งปันให้นะใครยังไม่มีรัตนรุ่งโรจน์นะครับผมนะครับ ราคานี้จับต้องได้นะครับผมนะครับ เอาทรัพย์พูนผลไซส์แม่พันธุ์แล้วนะท่านผู้ชม นะครับไซส์แม่พันธุ์แล้วครับผม ทุกคนครับดูนะครับดูความโหด นะครับดูความสวยสดงดงามของทรัพย์พูนผลต้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ใบล่าสุดนะครับยังไม่ได้กลางท่านผู้ชม ผมรับประกันว่าโหดกว่าทุกใบนะครับผมนะครับ ใบนี้นะครับผม ป้ายน้อยนะครับผมนะครับป้ายน้อยแต่ ไม่ได้ซีเรียสครับผมนะครับ เพราะมีพื้นฐานการโหดอยู่แล้วนะฮะ นะครับ ทรัพย์พูนผลกระถางนี้ใหญ่กว่านะครับผม จะอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับผม คุณผู้ชม หลอดใหม่อ่ะครับผมคุณผู้ชมมาคลิป2คลิปที่ผ่านมาคุณผู้ชมเห็นว่าเฮ้ย มันด่างน้อยจังนะหลอดใหม่ล่าสุดโอ้โหสงสัยเขาจะได้ยินนะ <laughs> ที่ท่านผู้ชมคุยกันนะครับ 4,900 อ้าวเขาเลยมาซะให้เห็นเลย ความโหดของเขานะครับ 4,900 บาทครับผมนะครับ อนาคตต้นนี้ ไปมากกว่า 4,900 บาทแน่นอนนะครับผมถ้าอีกเดือนนึงนะครับผมไปหลักหมื่นแน่นอนนะครับผม ต่อมาเป็น โชคล่ำซำท่านผู้ชม ใบแรกเปิดด่างเหลืองนะครับผมโชคล่ำซำ นะครับใบสองมาเปิดด่างชมพูนะครับผมนะฮะ แสดงว่าอายุได้แล้ว เอ้าหลอดใหม่มาท่านผู้ชม ผมรับประกันว่า ด่างขั้นเทพครับผมโชคล่ำซำต้นนี้ แต่เผอิญว่าท่านผู้ชมเป็นชิ้นที่ใหญ่หน่อย นะครับเขาจะมี อีกต้นขึ้นมานะครับ โชคล่ำซำกระถางนี้ ให้ราคาเดิมนะท่านผู้ชมนะครับถึงจะเห็นว่าเป็นมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะท่านผู้ชม ให้อยู่ที่ 1,500 บาทครับผม นะครับ ต่อมาเป็น รัตน รุ่งเรืองนะครับรัตนรุ่งเรือง ครับ กระถางนี้นะครับผม กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะแต่ท่านผู้ชม การดูเนื้อใบนะฮะ นะครับการป้ายของเขา ครับอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะฮะ หน้านี้หายากนะท่านผู้ชมนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับผม กระถางนี้นะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ 4,900 บาทนะครับผมฟอร์มใหญ่แล้วเนาะครับผม นะครับทรัพย์พูนผลรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ให้ 4,900 นะท่านผู้ชม ต่อมานะครับผมอ้าวไหนๆก็ ปล่อยรัตนรุ่งเรืองแล้วเดี๋ยว ตามด้วยรัตนรุ่งเรืองวันนี้มีมาแบ่งปันให้นะครับรัตนรุ่งเรืองท่านผู้ชม มีมาแบ่งปันให้3กระถางนะครับผม นะฮะ เอาเป็น ต้นนี้ก่อนเลยนะท่านผู้ชม ต้นนี้นะถึงจะเล็กนะครับเล็กหน่อยแต่แสบสุดทวงเลยนะครับผม รัตนรุ่งเรืองครับผม อ่ะ วันนี้ให้อยู่ที่ 4,500 บาทท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมนะครับดูเนื้อใบต้นนี้นะครับเป็นรัตนรุ่งเรือง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ใบแรกนะท่านผู้ชม เหมือนจะด่างลึกนะครับแต่ด่างครับเป็นด่างเหลืองท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับ นะฮะ ต่อมาเป็นใบที่สองของเขา เปิดมาแบบทั้งหูทั้งจมูก นะครับทั้งลำเอวนะครับโอ้โห ติดด่าง ชมพูนะครับ <laughs> จริงมันคอกเดียวกันท่านผู้ชมนะแต่ เขาเรียกว่าความโหด จะแพ้นิดๆนะครับผม แต่ผมว่าหลอดใหม่อ่ะท่านผู้ชม โหดกว่าใบนี้แน่นอนครับผมนะท่านผู้ชม เอ้าวันนี้โปรโมชั่นให้แล้วครับผม 2,900 บาทครับผมรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้นะครับผมอันนี้ 4,500 ท่านผู้ชม ครับ เอ้ากระถางนี้เป็นไม้นะครับ เป็นไม้ด่างนะครับผม ที่แบบรอการตั้งชื่อนะครับผม สวนอาจารย์เก่งนะครับ แบ่งปันให้มานะฮะโป่งตะเบ้าชนแดนเรา เอ้า เขาทำไม้ได้สวยงามมากครับผม สวนนี้ฮะ กระถางนี้ให้อยู่ที่ 1,700 บาทครับผมนะครับใครเห็นอนาคตนะท่านผู้ชม คือเขาด่างเทพจริงๆนะครับแต่ผมแบ่งปันให้ 1,700 บาทต่อมาเป็น ไม้ที่มีชื่อปีนี้นะครับผมปีนี้ที่ว่าดังเป็นมงกุฎจักรพรรดินะครับผม นะครับ มงกุฎจักรพรรดิท่านผู้ชม วันนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่ ฟอร์มใหญ่นะครับฟอร์มใหญ่แล้วนะ มงกุฎจักรพรรดิเป็นไม้แรงแรงสุดๆไม่แพ้ต้นไหนเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เอาไป 1,100 บาทนะครับผมมงกุฎจักรพรรดินะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาปล่อยมณีล้อมเพชรนะฮะ สัก วันนี้ผมมีมาแบ่งปันให้เป็นหน้า original นะ ดั้งเดิมท่านผู้ชม นะครับ ติดป้ายนะครับเขาเรียกว่าติดป้ายมีเชื้อด่างแม่เขาด่างเทพนะครับ ครับ ด่างนะครับผม แต่จะติดเลอะน้ำหน่อยท่านผู้ชมนะครับใบเบี้ย แล้วใบนี้ก็ด่างครับผมท่านผู้ชมนะฮะเราจะเห็นจากเขาเรียกว่า ใต้ใบกันนะครับผมการดูไม้ด่างนะครับ มณีล้อมเพชรราคา ฟอร์มนี้นะครับผมถ้าส่องดูแล้วจะรู้นะครับว่า 3,500 3,600 กันอยู่ตลอดเวลานะครับผม เอ้าวันนี้นะครับวันนี้นะท่านผู้ชม มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับ ไอเนี่ยแบบติดป้ายเขาเรียกว่าด่างนะครับแล้วติดป้ายอยู่ที่นี่ครับผมอันนี้เป็นหลอดล่าสุดของเขา อายุยังไม่เท่าไหร่นะ ยังมีความเก่งขนาดนี้แล้วอ้าววันนี้ให้นะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 2,000 บาทเอาท่านผู้ชม ครับวันนี้ แบ่งปันให้นะครับผม ท่านผู้ชม แคปเอานะว่าจะเอาต้นไหนกระถางนี้นะใบเบี้ยแบบสุดปังท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะ ดูความป้ายของเขานะครับ 2,000 บาทครับผมมณีล้อมเพชร original นะครับกระถางที่2ไปแล้วนะ กระถางนี้มาครับผม นะครับ ท่านผู้ชมดูเอานะครับ นะ โอ้โหใบเบี้ยใบนี้แบบ เกือบเทพจะเทพจัดเลยครับเกือบจะฮาร์ปเอานะครับเอ้ากระถางนี้ท่านผู้ชมอันนี้หลอดล่าสุดนะท่านผู้ชมด่างเต็มใบและติดป้ายอยู่หน่อยนึงท่านผู้ชมดูอนาคตเอานะครับว่าผมนะว่าไม้อนาคตต้นนี้จะขนาดไหนกระถางละ 2,000 บาทครับผมนะครับมณีล้อมเพชร นะครับผมมณีล้อมเพชร original นะครับผม ต่อมาเป็นราศีสิงห์ท่านผู้ชม ราศีสิงห์ท่านผู้ชมดูนะครับ ใบเดียวขายกัน 5,000 ผมเอามั่งครับผมนะครับ บ้าน น้องกบแบ่งให้นะครับผมนะฮะ สวนเรานะครับแบ่งกันนะครับ แบ่งกันอยู่ตลอดเวลานะฮะอ้าว ราศีสิงห์นะครับผมท่านผู้ชม นะฮะ แม่อยู่บ้านน้องกบนะครับผม ลูกแบ่งปันมาให้นะครับผมอ้าวกระถางนี้นะครับ แบ่งปันมาให้แค่ 3,000 กว่าบาทผมให้ท่านผู้ชม 3,500 ครับผมเอากำไร100 200เอาแบ่งปันให้นะครับกระถางนี้นะครับ 3,500 บาทราศีสิงห์นะครับผมนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกระถางนี้นะครับ กาบด่างครับผมนะครับเป็นคอกเดียวกันเด็ดโอ้ย จริงๆใบเนี้ย มันเปิดมา ก็เยอะแล้วนะท่านผู้ชม นะครับ นะท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่ เอา แบ่งปันให้ครับผมนะครับ 1,500 บาทครับผมราศีสิงห์กระถางนี้นะครับนะฮะ สาวนครชัยศรีนะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับแล้วราคา 4-5 พันกันนะครับ ด่างเทพๆนะครับท่านผู้ชม นะฮะ มาเอาที่นี่ครับผมนะครับผมแบ่งปันให้นะครับกระถางนี้ ผมให้อยู่ที่ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ 3,300 บาทนะครับผม นะฮะ สาวนครชัยศรีนะครับผม 3,300 บาทนะครับ ต่อมาเป็นณเมืองนนท์ท่านผู้ชมณเมืองนนท์ ท่านผู้ชมดู ความโหดนะครับโหดขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โหณเมืองนนท์นะครับ ใบแรกเขาอะไม่ใช่ว่าจะไม่ป้ายนะ ป้ายเหรอครับผมช่วงกลางใบนะ ใบสองมาเริ่มโหดเข้าที่กกหูใหญ่ๆแล้วท่านผู้ชม แล้วมีโทนเหลืองนะครับผมนะครับผมผ่าเองนะฮะปกติฟอร์มนี้ถ้าส่งขายอยู่จะอยู่ที่ 1,700 1,800 กัน เอ้า วันนี้แบ่งปันให้นะครับผม แบ่งปันให้อยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนครับผมนะครับณเมืองนนท์ของผมนะฮะ ใครที่เล่นไม้ rare item นะครับจะรู้ว่า ศิลาเทพนะครับผมตอนนี้ราคาแบบ สุดปังครับผมนะครับ ต้นนี้เป็นเขี้ยวนะครับผมนะฮะ ที่หลงเหลืออยู่3เขี้ยวนะท่านผู้ชม นะ เอ้าศิลาเทพกระถางนี้ แบ่งปันให้นะครับผมศิลาเทพนะครับผมหน้าสวยๆหน้าเทพๆอย่างนี้นะครับ เทพตั้งแต่น้อยเลยนะ อยู่ที่ 1,700 บาทครับผมศิลาเทพนะครับวันนี้แบ่งปันให้1กระถางนะครับ บัวกันหาท่านผู้ชมนะครับบัวกันหา กระถางนี้นะครับท่านผู้ชม บัวกันหากระถางนี้อยู่ที่ โหหลอดใหม่ก็ไม่ธรรมดาครับผม หลอดล่าสุดว่าโหดแล้วนะ บัวกันหา 2,000 เอา 2,300 พอครับผมท่านผู้ชมนะครับบัวกันหา แบ่งปันให้ครับเทพสายลุงนะครับเมื่อไม่กี่วันชนะการประกวดนะครับ นะ ตอนนี้แบบ กว้านซื้อกวาดซื้อกันแต่ผมมีหน้าเทพให้ท่านผู้ชม ผมมีหน้าเทพให้2กระถางท่านผู้ชม นะครับ กระถางละ 1,500 บาทท่านผู้ชม แบ่งปันเลยครับผมนะครับกระถางละ 1,500 บาทนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูไม่ชัดวันนี้นะเดี๋ยวให้ผมถ่ายรูปให้ดูใหม่นะครับแคปมานะครับว่าอยากได้ นะครับ เอ้า ตอนนี้ไม่ใช่โชคล่ำซำนะ เป็นพรเจ้าสัวครับผม พรเจ้าสัววันนี้แบ่งปันให้อยู่ที่900 บาทเท่านั้นครับผม พรเจ้าสัวหน้าเทพกระถางนี้นะครับ ต่อมาเป็นไม้เทพอีกต้นหนึ่งนะครับ เทวาสุวรรณนะครับหลอดใหม่มาแล้วครับผมเป็นด่างเหลืองนะครับ เอ้า 1,600 บาทท่านผู้ชม นะครับ ต้นใหญ่แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เจจูเนียร์แล้ว ต่อมาเป็นมณีจันทร์นะท่านผู้ชม ไม่ใช่รัตนจันทร์ผมจะงงอยู่สองชื่อนี้เป็นไม้เทพทั้งคู่นะครับ รัตน มณีจันทร์ครับผมนะครับ กระถางนี้อยู่ที่ 1,500 บาทท่านผู้ชมนะครับ แล้วแต่ใครจะดูอนาคตนะครับกระถางนี้ใบแรกเปิดมาฮาร์ปเลย ใบสองมา เขาเรียกว่าหินอ่อนเลยหินอ่อนเหลืองท่านผู้ชม หาด่างเหลืองหายากนะท่านผู้ชมผมจะบอกให้ว่าด่างเหลืองมณีจันทร์น่ะหายากครับผม นะฮะกระถางละ 1,500 ทั้งคู่นะครับผมนะครับมณีจันทร์นะครับผมต่อมาเป็นนะครับอันนี้ใครอยากดูต้นแม่นะ อันนี้เป็นเขี้ยวเขาครับผม เป็นลูกของเพชรเกตมณีกับเพชรราชาท่านผู้ชมนะครับ ครับ จะว่าเกือบเป็นหน่อใต้ดินน่ะก็ว่าได้ครับผม แค่ออกมานะครับผมนะฮะ ก็ แบ่งปันให้อยู่ที่ 1,200 บาทครับผม มี2เขี้ยวนะครับผม กระถางนี้นะครับผม เป็น ลูกเพชรเกตมณีครับผม กับเพชรราชานะครับผม เอ้า 1,200 บาท2กระถางนี้ท่านผู้ชม เลือกเอานะครับผมนะฮะ เพชรเมืองนนท์นะครับผม ที่บ้านใครอ่ะ สวยงามขนาดนี้หรือเปล่านะครับผม เพชรเมืองนนท์ของผม สวยจัดนะครับ สวยกับ มณีนาราแล้วกันนะครับผม กระถางนี้ให้อยู่ที่900 บาทท่านผู้ชมนะครับ ราคาโคตรดีจริงไหมครับท่านผู้ชม ครับไม้เทพขาย900 บาทให้ ครับเป็นมณีมรกตท่านผู้ชมครับ มณีมรกตกระถางนี้นะครับใบแรกแบบ ด่างเหลืองนะฮะต่อมาแบบเหลืองปนชมพู มณีมรกตกระถางนี้ให้อยู่ที่ 2,300 ครับผมนะครับ เอ้า ใครที่ตามหาหลวงตาเมืองนะครับผม นะฮะหลวงตาเมืองนะครับผม กระถางนี้ ไม่ได้ลุ้นนะครับท่านผู้ชม เนื้อใบด่าง แม่เขาอยู่บ้านน้องกบนะท่านผู้ชม หลอดใหม่มาเปิด เกือบฮาร์ปอ่ะท่านผู้ชมนะครับ เปิดเกือบฮาร์ปเลยนะท่านผู้ชม นะ แค่นี้เราก็รู้แล้วนะท่านผู้ชมเล่นไม้เทพกันหลวงตาเมืองนะครับ ราคาทะลุดาวอังคารเลยครับผม ใบ2ใบ3ใบนี่ไป 16,000 17,000 กันนะครับผมเอ้าวันนี้ปล่อยให้อยู่นะครับผมวันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ นะครับต้นนี้ปล่อยให้อยู่ที่ 2,500 บาทครับผมนะครับหลวงตาเมือง ครับ สาวนครชัยศรี ท่านผู้ชม วันนี้ ลูกค้าเปลี่ยนใจนะครับ เกิดการขัดข้องนิดหน่อยนะฮะบอกว่าขอยกเลิกที่จองไว้ตอนนี้เอ้า วันนี้ผมปล่อยให้นะท่านผู้ชมนะครับ ผมปล่อยให้นะท่านผู้ชมดูอนาคตเอานะครับ สาวนครชัยศรีกระถางนี้นะท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ผมปล่อยให้นะครับ ปล่อยให้อยู่ที่เท่าทุนเลยเอาไปนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่ 4,200 บาทครับผม 4,200 บาทนะครับผมครับแบ่งปันให้นะครับผม ไซส์ใหญ่กว่ากระถางนี้นะท่านผู้ชมนะครับ เอา 4,200 บาทครับผมปล่อยให้ เอาไปขาดทุนไปเลย 4,000 ถ้วนท่านผู้ชมแบ่งปันขอค่าส่งผมหน่อย เมตตาผมด้วยครับผมนะ เทวาสุวรรณท่านผู้ชมกระถางนี้นะ วันนี้ให้อยู่ที่ 1,900 บาทท่านผู้ชมครับ 1,900 บาทไซส์กำลังจะขึ้น ตั้งแม่แล้วท่านผู้ชม เอ้ากระถางนี้นะครับผมเป็น ไม้เทพปีนี้นะท่านผู้ชมผมมาลืมชื่อเขาตลอด เป็นบุพเพสันนิวาสใครหาหน้าเทพๆนะ มาเอาที่นี่ท่านผู้ชม นะครับ บุพเพสันนิวาสนะไม้ หาก็ หาไม่ยากหรอกท่านผู้ชมบอกตามความจริงแต่หาหน้าสวยๆอย่างเงี้ยหน้าเทพๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะครับผม ดูความโหดนะฮะ หลอดใหม่มา แล้วครับผม เอ้ากระถางนี้แบ่งปันให้นะครับ 2,500 ไม่ไปนะฮะวันนี้แบ่งปันให้อยู่ที่ 1,900 บาทเอ้า ขาดทุนไปเลย วันนี้ จะไปหาหมอหน่อยท่านผู้ชม เป็นโรคเหน็บชา นะครับ ครับยังไงก็ส่งวันเสาร์นะครับถ้าเป็นไปรษณีย์นะครับเพราะว่าวันนี้เริ่มหยุดแล้วนะครับหยุด2 วันไปรษณีย์ ส่งวันเสาร์ให้นะครับ ทักออเดอร์มาเลยครับผมนะครับ วันนี้มีไม่กี่ต้นนะครับที่แบ่งปันตอนนี้กินเวลาไป26 นาทีแล้วรบกวนเวลาท่านผู้ชมมานะครับแฟนคลับมาพอสมควร เพชรยอดปฐมกระถางนี้นะครับผมนะครับ 2,500 วันนี้ผมไม่ขายแล้วนะครับแต่ใช้ตังค์หน่อยนะครับ เอาไปนะครับผม 1,900 บาทนะครับขาดทุนอีกนะครับ เอาไปครับผมฟอร์มตั้งแม่แล้วครับเพชรยอดปฐมไม้แรงนะครับผมและโห เรื่องความสวยนะท่านผู้ชมดูเอาละกัน ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่รับชมนะครับผมนะฮะ ที่ผมแบ่งปันไม้ให้นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ครับ094นะท่านผู้ชม729ครับผม4385ครับผม วันนี้นะครับไม้ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่คนที่เล่นไม้บอนเทพนะฮะจะรู้นะครับว่า โคตรถูกครับผมนะฮะที่ผมแบ่งปันให้วันนี้ครับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมจนจบ ไลฟ์นะครับผมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับทุกคนครับ